สวัสดีครับ ช่างตั๋นครับผมติดตั้งกล้องมองหลังนะครับ ตัวนี้กล้อง ccd sony ครับผม เดินสายก็เก็บงานรอยกระดูกงูตัวนี้เป็น SWB ตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัว Next Gen ตัวนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มกล้องมองหลังได้นะ จอเดิมก็จอเดิมตัวนี้ก็ สิบ นิ้ว เปิดระบบ สำหรับกล้องมองหลังได้ ไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับ ก็พร้อมไวริ่งสายไฟเข้าหลังจอเลย นะฮะหรือเยอะหน่อยครับผมนี่ ใส่เกียร์ R เนี่ยภาพก็จะขึ้นมานะโอเคครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ภาพก็จะขึ้นมีเส้นกะระยะบอกให้นะ ตัวนี้มุมกว้างนะครับโอเคสนใจงานติดตั้งแบบนี้ครับผม ร้านเทนครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม สาม หก ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ ช่างตั๋นครับ